สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ผมเปา iHAVECPU นะครับสำหรับวันนี้ครับ คือผมต้องการให้มันจบในมุมของ AMD นะ ต้องบอกก่อนเลยว่าในบรรดา CPU ที่เป็น เจ็ดพัน ซีรีส์ที่เป็นตัวเล็กสุดเนี่ย มันคงไม่พ้น เจ็ดพันห้าร้อย เอฟ วันนี้มาเจอกับตัวที่แรงที่สุดใน Ryzen ห้า ณ ปัจจุบันคือ เก้าพันหกร้อย เอ็กซ์ ดังนั้นตัวนี้จะเป็น เจ็ดพันห้าร้อย เอฟ หก core สิบสอง thread Turbo ห้าจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ อันนี้คงไม่ต้องพูดเยอะเห็นไปแล้วนะครับ
ครับผม
แล้วก็เจอกับตัวนี้ว่ะ
โอ้โฮ
เก้าพันหกร้อย เอ็กซ์ ที่เป็น without cooler นะ
ครับผม
กล่องบางเพราะไม่มี sink ครับ
ไม่มีซิงค์
หก core สิบสอง thread Turbo ห้าจุดสี่ แล้วก็ตัวการ์ดจอวันนี้ฮะ ตัวเดิม
ตัวแรง
ตัวแรง
ครับผม
rtx สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Galax GeForce rtx สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ ปกติ เมนบอร์ดตัวเดียวกัน
โอเค
คือ เอ็ม เอส ไอ Pro บี หกห้าศูนย์ เอ็ม บี
ครับ
เหมือนเดิม แรมจะเป็น สามสิบสอง กิกครับ สามสิบสอง กิก ดี ดี อาร์ ไฟว์ bus speed ห้าพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ครับ
อืม
Heat Sink ระบายความร้อนครับ
ครับ
CRYORIG CR สี่ศูนย์หนึ่ง ฮะ
นี่
นี่ Heat Sink จาก CRYORIG ทั้งคู่เลย
ทั้งคู่เลย ครับผม
ตัวราคาเบา Power Supply เนี่ย เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus bronze นะครับ นี่
อืม
เหมือนเดิมเหลือเฟือ
ครับ
ตัว Storage ดับเบิลยู ดี Blue ห้าร้อย กิก Read สี่พัน เมก
ครับผม
เอส เอ็น ห้าแปดศูนย์ ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณเลือก เจ็ดพันห้าร้อย เอฟ rtx สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ แรม สามสิบสอง ตรงนี้
จริง
ในราคา
สามหมื่นเจ็ดพัน ครับ
สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ สุดท้ายถ้าคุณบอกว่า เจ็ดพันห้าร้อย เอฟ มันยังแรงไม่พอครับพี่เปา
ครับ
คุณใช้ เก้าร้อย เอ็กซ์ เข้าไปปุ๊บ
โอ้โฮ
มันจะถูกอัพไปเป็น สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ
ครับ
สามหมื่นเจ็ดพัน กับ สี่หมื่นหนึ่งพัน ตรงนี้ bench คะแนน
เป๊ะ
CPU ครับ <laughs> multi กดกดเป็น หกพันห้าร้อย โอ้โหคิว
ครับ อุ๊ย
คะแนนซิงเกิลเนี่ย เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง คะแนนนะ
อา ในขณะ
แรงมาก
ในขณะเดียวกัน เจ็ดพันห้าร้อย เอฟ เท่าเดิมครับหกร้อยครับผม
หกเจ็ดเจ็ด ครับ multi หกพันหกร้อยสิบสี่
กับ ห้าพันสี่
โอ้โห มา benchmark เกมแรก
ครับ
Full HD Dual Balance Frame Gen ครับ
ครับผม
ปิด ray ปรับภาพ cinematic ครับ Full HD ครับ
อา
โอ้โห คิว
ฮะ
ผมรู้สึกว่า เจ็ดพันห้าร้อย
<chuckles>
เอฟ ไอ้ เจ็ดเก้าหกร้อย
กับเออ
เอ็กซ์ แม่งฉีกจังวะ แม่คุณคิวฮะ
ครับ
ค่อนข้างฉีก นี่แค่การ์ดจอ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะ
ครับ
ถ้าแรงกว่านี้ก็รู้เรื่องเลยนะ
จริงครับ และเกมนี้เนี่ยไม่กิน ซี พี ยู ด้วยนะ แต่มันก็ยังจะต่างนะ
โอ้ขนาด
เออ
ไม่ฉีกว่ะวันนี้ฉีกครับ
ครับผม
ชัดเลยครับ
อืม
ฉีกเลยครับแลกกับเงิน
อืม
สามพันหกร้อย นะ
เออ
ไม่ใช่ว่าจะเลือกฟรีแบบนี้ก็ไม่เอา
เออ
เออร้อยแปดกับร้อยโอ้โห
ร้อยถ้วน
ต่อไปบอลแรงครับท่านผู้ชมครับ Full HD ปรับ low ครับ โอ้โหเฮีย
โอ๊ย <laughs>
โอ้ my god เฮ้ยแต่แม่งสูงทั้งคู่
เกมไรอะ
แต่ Valo พันเฟรม โอ้ยไทย
ไม่ไม่ต้องเล่นกับใครแล้ว
โอ้ย Valo พัน Valo เจ็ดร้อยเฟรม โอ้โห
อืม
แม่งนิ่งเจ็ดร้อยอ่ะเปิดหัวมากูตกกระจายอ่ะ
เออ ครับ
พันเฟรมไอคิว
โอ้ย แรง
นิ่งๆนี่จังหวะจังหวะปะทะนี่เก่งมากนะหกร้อยห้าสิบเจ็ดร้อยเฟรมนี่เก่งมากนะไอคิว
อืม ของผมก็
โอ้
ห้าร้อยหกร้อยนะครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยบางที
อืม
เก้าร้อย เอ็กซ์ นี่แม่งปั่นโหดที่หาย
จริง โอ้โห มันก็แรงเกิน
นะครับมันแรงมันแรงที่จริงแล้วมันแรงทั้งคู่แหละครับ
<chuckles> ครับผม
ทู เค ทู เค Extreme ดี เอส Balance Frame Gen
เท่ากัน เท่ากัน
ทู เค เท่ากันครับเฮ้ย
<laughs> สูสี สูสี
สูสีจัดเลย ทู เค คิว เฮ้ย ทู เค เท่ากันครับ
ใช่ครับ
Forza นะ
อืม
ต่อมาขอเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ
ว่าดีไหมฮะ
Full เอช ดี ฮะ Full เอช ดี ครับนิ่งๆก่อนเลย
<chuckles> ครับผม
เฮ้ย Full เอช ดี ไม่ฉีก
ไม่ฉีก เอ้ย
เฮ้ย
<chuckles> ไม่ฉีกครับ
ไม่ฉีกครับ
เออ มันใกล้กันมากนะ เพน
ต่อมา พับจี
คือพับ จี ครับ พับจี
พับ จี Full เอช ดี ทุกอย่าง Very Low ฮะโอ้โหคิว
โอ้โห สี่สิบเฟรม
ปวดหัวตับเลยว่ะ
โอ้ สามสิบจริงฮะ
อุ้ยคิวนี่แค่การ์ดจอ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะ
ใช่ครับ เอาแล้วไง
เฮ้ย
เฮ้ย <chuckles> สองร้อยกว่า <laughs> เออ
เฮ้ย
เกมพวกนี้สู้เขาไม่ได้จริงๆนะ เก้าพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับ ไฟ เอ็ม ฮะ ต่อไป อ่า
Full เอช ดี on เอ็กซ์ ทู ทุกอย่าง Very High ครับ
ครับ เราก็ปรับเกินไปด้วยครับ Very High หมดเลยนะฮะ
เออแล้วปรับ Full เอช ดี Full เอช ดี Very High หมดเลยนะ
อืม นี่ <laughs>
โอ้โห มันมันต่างขนาดนี้วะ
โอ้ตายแล้ว แค่ ซี พี ยู ต่างกันนี่ frame rate ต่างกันขนาดนี้เลยเหรอ
นี่การ์ดจอยันแค่สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ เก้าร้อย เอ็กซ์ แม่งแรงชิบหาย
จริงฮะ
เอาพูดตรงนะถ้าเป็นคนที่เล่น FiveM นะ
อืม
ที่เล่นเกมนี้นะ
ครับ
ผมมองว่า สามพันหกร้อย ไม่แพง
อ่าใช่
เออ
อ่า
สามพันหกร้อย ไม่แพง
อุ้ย คุ้มฮะ
คุ้มครับ
มันแรงกว่า เจ็ดพันห้าร้อย เอฟ ไปยี่สิบกว่าเฟรมอ่ะ
ต่อไปครับ อาร์ ดี ทู ครับ Full เอช ดี Ultra ครับ
จริง ฮะ
Full เอช ดี ที่ Ultra เป็น High ครับ Enter ครับโอ้โห
ใช่
อาร์ ดี ทู เนี่ยนะแต่ดีทั้งคู่ไหมดีเฮ้ย frame rate หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดกับหนึ่งร้อยหกสิบห้า
โอเค
ไม่ต่างเท่าไหร่นะครับโอเค
ครับผม
Cyberpunk ครับนะครับ Cyberpunk สองจุดเจ็ดเจ็ดครับ Full เอช ดี ครับ เดีย Balance Frame Gen ครับ
ครับผม
ปรับเปิด Path Tracing ครับปรับสุดครับน่าสนใจนะ
อืม
เราเคยที่จริงเราเราเราเคย test คิวแต่เรา test แบบวันต่อวัน
เราไม่ได้มาเทียบกันสองเครื่องอย่างเงี้ย
เราไม่มาชนกันอย่างนี้
โอเค
เห็นปะ
ครับ
โอ้ frame frame rate ไม่หนี Cyberpunk frame rate ไม่หนี
ครับผม
frame rate พอๆกันครับ
ต้องกับเป๊ะอืม
หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดเก้าครับ
กับ ร้อยสามสิบสองจุดห้า ไป
อ่ะ Delta Force น่าสนใจนะครับ Delta Force ครับทุกคน
ครับผม
Delta Force ครับกราฟิกครับ Full เอช ดี ครับ Ultimate ครับ ดี แอล เอส Balance ครับเฮ้ยเฮ้ยกูโดนคิวโดน
เท่ากันหรือเปล่า
เฮ้ยไม่ไอ้ Delta Force ไม่ต่างคุณคุณคุณผู้ชมไอ้ไอ้ของมึงตกกว่า
เอ้ย ของผมร้อยแปดสิบ
คือของมึงอ่ะของมึงอ่ะแบบแบบไม่นิ่งเท่า
อ่า ไม่นิ่งเท่านะครับ
ยังไงคิว
ของผมจะแกว่งกว่าผมว่านะ มันจะลงไปแบบ เนี่ยร้อยร้อยห้าสิบเงี้ย
เออผมไม่ลงเลยของผมผมแช่เลย
เมื่อกี้นะครับ อืม
พี โอ อี ครับ Power X I ครับ
ครับผม
Full เอช ดี ครับ
ฮะ
เดีย balance ปรับ high ครับนะครับนะครับหุ้ยคิวของกูแรงกว่าจัดเลย
ไฮ ครับ โอ้สามอุ้ย
เออ
เฮ้ยสามร้อยของผมสองร้อยสามสิบสองร้อยยี่สิบนานะครับ สู้ไม่ได้นะครับ สู้ไม่ได้อีกแล้ว
สามร้อยกว่าเฟรม
เออ
ต่อไป Marvel Rival ครับ
ครับ
นะครับอ่า Full เอช
ไร วอลครับ
ดี เดีย Full เอช ดี เดีย balance frame gen จากนี้พี่ก็ตอบตรงๆนะ Full เอช
ครับ อ่าปรับ ให้
ดี เดีย balance frame gen ปรับ high ครับเออเฮ้ย
ครับผม
frame rate Marvel Rival ยังไงครับคุณคิวครับ นะครับ
ไม่ต่างหรือเปล่า
นะครับไอคิว
ฮะ
Marvel Rival ไปไหมไม่ต่างวะ
เออ
เออ
เท่ากันเลยฮะสองร้อยสิบสองร้อยยี่สิบอ่า
เออไม่ต่างอ่ะ ที่จังหวะนวลไอคิวมันเข้าไปนัวดี
ผมเห็นว่ากว้างไง อ่ะ เข้าไป
เนอะ
Warhammer ครับ Space Marine ทู
Full เอช ดี Balance ครับเดีย balance frame gen ultra ครับโอเคนะครับโอเค
โอเคเหมือนเดิม
continue เลยไหม
ครับผม
ครับผมเฮ้ยคิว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 เฮ้ยพร้อมยังพวก พร้อมยังเข้าไปเจอกับมันไปลุยกันเลยประกอบกู้โลกไปลุยกันคุณคิว
โอเค
frame rate เป็นยังไงเล่นกับกูด้วยสิมึงไม่เล่นกับกูอะ
เท่ากัน เท่ากันเป๊ะเลย
อุ้ยร้อยแปดสิบหกเฟรมเฮ้ยมึงต่ำกว่ากูนะ
เท่ากันร้อยเก้าสิบเท่ากันเลยนี่ นะครับ เดี๋ยวนะ
นะครับ
อ่ะเดี๋ยวรับอัดกันดีกว่า
ปรับ high
ครับผม
สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Full เอช ดีเอ
ฮะ
อาร์ สาม frame gen
โอเค
โอ้โห
เออไม่ต่างอีกแล้วครับ ผมว่านะ แต่เกมนี้
สี่ศูนย์ศูนย์
เกมนี้เนี่ย เอ่อ
Stalker ทูครับ
Stalker ทู
เอ่อ
หนึ่งนะ
ดี เอส Balance Frame Gen Full เอช ดี ปรับ High ดี เอส Balance Frame Gen เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ อ่ะ
เออครับ
ยังไง Stalker ทู
อืม
เฮ้ย ไม่ต่างหรือเปล่าครับ
ใช่ครับที่ Full เอช ดี ไม่ต่าง
ใช่ครับ
ครับผม
เฮ้ย มันจะไม่ต่างเอานะ
ใช่ครับ
เฮ้ย อันนี้เอ้ย ของมึงกด ของมึงโหลดไปร้อยสามเจ็ดเลยนะคิวมึงต่ำนะ
อ่าตอนสู้ตอนสู้หล่นนะครับ ใช่
ต่อไปเกมอะไร
ต่อไปเป็น เอออีน่าโจนครับ
อินนาโจ
วันดี เหมือนเดิม
Full เอช ดี very high ปรับ low ป่ะ เปิด partition เป็น medium นะโอเค
ครับผม แล้วก็เดี๋ยว balance frame gen เนี่ย เฟรมเดียวกันเป๊ะเนี่ยไม่ต่างอีกแล้วนะครับ ไม่ต่างเหมือนเหมือน
โอ้โหอันนี้ไม่ อันนี้ไม่ต่างเลยครับ
เครื่องเดียวกันเลยครับ percentage ซี พี ยู อันนี้กินเยอะกว่านี้หน่อยเออเออสไปเดอร์แมนครับ
ตอนนั้นแมมโมรีครับ Full เอช
บ้างเหรอเลยไง
ดี เดี๋ยว balance frame gen
ครับ
เออ มันก็อย่างนั้นแหละไปเรื่อยไปเรื่อยแล้วทำยังไงเรา
อ่า
Full เอช ดี โอ้โห คิวแรงเหมือนกันแรงทั้งคู่เลยเว้ย
ใช่ครับ เออ ผ่านแล้วกัน
ไอคิวไอคิวพี่แรงกว่านะ
ฮะ
แรงกว่าเออลองดูแล้วกัน
มี
เอ้ย ผมว่าเก้า
แล้ว
เอ็กซ์ ดีกว่า
อ่า แล้วก็ frame time เนี่ย มันจะหยักกว่า
อยากกว่าเหรอ
นะครับ
อืม ใช่
เนี่ย มันจะแบบหนากว่านิดนึง
อืม เดี๋ยวรอดูในส่วนของอะไรนะคิว
Minecraft
ไม่ครับสี่สี่สามสองช้างครับ
ครับผม
วัดคมเลย ไอคิวมันอยู่ไหนอะโดโยพี่ป่ะ
นี่ครับใกล้ๆใกล้ๆใช่ครับ
อ่ะเดิน โอ้ย
โอไต่แล้ว เดี๋ยวนะมันเป็นอย่างนี้จริงมันเป็นอย่างนี้อีกแล้วเนี่ย
เรียบร้อย
เรียบร้อยฮะ ที เอ็น ที ไม่ต้องลองหรอกครับเอาแค่นี้ก็พอแล้วเนี่ยดูดิเนี่ย
ไอคิวตัวเป็นไรอ่ะ
เออ
ตัวกระตุกเหรอ
เออเฮ้ย
อันนี้คือไงครับชัดนะ
ชาร์จครับ
อันนี้คือในมุมแบบหนักๆเลยนะ
อืม
เราเราลดช้างลงครับ
อ่า
เป็นยี่สิบยี่สิบแล้วกันมาตรฐานแล้วกันนะครับโอเคอ่ะ
ครับ อ่า แม็กเกมนี่
โอ้โห
แล้วอย่าง
โดนอยู่ดี โดนอยู่ดี
<laughs> นี่ไงก็เป็นร้อยเฟรมเหมือนเดิมครับผม
โดนอยู่ดีคิว
เป็นร้อยเฟรมเหมือนกัน
ครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม iHAVECPU ครับวันจันทร์เจอกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย ผลเทก็ เก้าพันหกร้อย เอช ชนะนะครับแต่ว่า คุ้มค่ากับเงิน สามพันหกร้อย บาทหรือเปล่าอันนี้ต้องลองพิจารณาดู
อ่าใช่
นะตามนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ